ไปครับไปชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับคลิปที่สอง KUBOTA DC หนึ่งศูนย์ห้า X ครับนี่นะครับ รถเบาไก่บ้านดอนแดงครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับ เข่างามมิหลีครับเข่าตั้งตรงเป็นตะไนครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดด้วยเด้อครับพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้วันที่สิบสามวันศุกร์ พฤษภาคมหกสิบห้าครับ เมื่อนี้มาอยู่น้ำเบาไก่ KUBOTA รถเกี่ยวข้าวขนาดจิ๋วครับสีขาวสมมานี่ครับ รถแจรถแจอยู่อยู่บ้านดอนแดงครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเบิกรถเกี่ยวข้าวรุ่นใหญ่ไปแล้วครับ ก็มาเบิ้ง รุ่นจิ๋วขนาดเล็กเพิ่นเกี่ยวน้ำครับของKUBOTAครับ เพราะว่าเบิ้งไอ้รถใหญ่รถเกี่ยวใหญ่หลายกะพี่น้องอาจสิเบื่อครับ ก็มาเบิ้งรถไอ้ เกี่ยวข้าวขนาดจิ๋วน้ำครับ เปลี่ยนบรรยากาศไปครับ ครับชมไปเรื่อยๆด้วยครับพี่น้องครับ ผมก็จะอยู่น้ำเพิ่นในแปลงนี้จนแล้วมาแล้วครับ เพราะว่าเขาเพิ่นกำลังเหลืองหลายครับตอนนี้ครับมันจะเข้า ฤดูฝนแล้วครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหลาหมูครับเพิ่นไปเฮ็ดช่วงปีใหม่แล้วครับ เพิ่นก็ได้เกี่ยวหลาหมูครับ ผู้ใดเฮ็ดเดือนธันวาเพิ่นก็ได้เกี่ยวไปแล้วครับมีนาเมษา เกี่ยวไปก่อนแล้วครับ เฮ็ดไปก่อนเพิ่นเจอพายุร้อนอีกฝนตกอีกครับ เมษาก็ได้เจอฝนตกอีกละพายุร้อนอีกละ ลมพัดมาเข่าลมละนี่ละนาดอีกคือเก่าครับ เอาแน่ว่าได้คือผมว่าแหละครับ ผมก็จิยืนไทยตัดภาพให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่เด้อครับ เพราะว่าหน้าแปลงไงครับ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผู้ใด สิสนับสนุนซองก้อนค้ำก็ได้เด้อครับ ผู้ใดมีเป็นอันตะกินครับผู้ใดรวยก็ได้ครับ ขันสีบ่หูเอาเงินไปใส่ก็เอามาสนับสนุนช่องก้อนค้ำเนี่ยครับ ผมก็บ่ว่าหรอกครับ ขันเสียไปถวายพระถวายวัดก็เบิ้งให้ดีๆครับ เดี๋ยวนี้ พระ พากันออกข่าวหลายครับตอนนี้ครับศาสนาครับตอนนี้ศาสนาพุทธ ว่าท่านก็เก็บเงินไว้ครับ ขันบ่มีหมองที่ไปก็มาให้ผมก็ได้ครับบริจาคผมก็ได้ ผมจะไปซื้ออุปกรณ์ถ่ายภาพใหม่ให้มันพัฒนาขึ้นดีกว่านี้ครับ ครับขันพักกันเบื้องแล้วอยู่อยู่บ่มีเวียกก็กดติดตามอะไรกดแชร์เนี่ยครับกดกระดิ่งนำ ผมก็มาบันทึกคลิปวิดีโอไว้ครับเป็นประวัติศาสตร์ไว้ครับ รถเกี่ยวเขา ผู้ใดอยากเบิ้งเพิ่นก็จะเพิ่นอยากเบิ้งเจ้าของ เจ้าของหน้าคนขับรถนู่นนั่นแหละครับ ครับเสร็จแล้วเด้อครับแปลงนี้ครับ ผมสิกะอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อครับก้อนคำ อิสานบ้านแมดครับ ครับผมก็ที่ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม